เดี๋ยวกูข้อสัมผัสมึงสักคิดนะ
เอาตาย
ข้างล่างมึงนี่คืออะไร
เฮียไม่รู้ใครมันถมแหวนล่างบ้านผม
เม่นใช่ไหม
แม่นยังแรง
ไม่พื้อเดี๋ยวกูจัดการให้ว่าแต่มึงชื่อเลิก
ชื่อผมอะ
ชื่อมึงอะไรเหมือนแรงอยู่ซ่องคน
ผมชื่อฟุคูหัวควยอาลาลาหัวควยไอ้เจแม่หัวควยไอ้ซ่า
ไอ้ไรนะมึงชื่อไรนะ
ฟุคูหัวควยอาลาลาหัวควยไอ้เจแม่หัวควยไอ้ซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เบ้านี่มึงกวนตีนกูมึงล็อกด่ากูใช่ไหม
ล็อกได้ไรเหรอไม่ชื่อผมจริง
ชื่อคนไหนไรไม่กูได้ยินในคุยคุยคุยเย็ดแม่ไอ้สัส
ฟุคูหัวควยอาลาลาหัวควยไอ้เยแม่หัวควยไอ้สัส
นี่มึงคุยกูทั้งเพเลยนี่เย็ดแม่มึงลอกด่ากู
กูไม่ได้ลอกด่าเนี่ยชื่อกู
ชื่อคนเป็ดไร
ชื่อกูจริงแล้วมึงให้กูทำเพื่อ
มือแม่กูตั้งให้นี่คนเปรตไล่ชื่อไม่ได้คุยคุยเย็ดแม่ไอ้สัส
มึงฟังดีๆนะฟูฟูคุยคุยอาลาลาหัวคุยไอ้เยแม่หัวคุยไอ้สัส
พันนั้นต่อไปเดี๋ยวกูอีเหลียงมึงวะไอ้หัวคุย
พันนั้นก็แล้วแต่